สวัสดีครับพวกเราโอสกันอีกครั้งครับกับคลิป Battle Vanguard นะครับผมก็วันนี้เป็นทูริกสตาร์กับบาโลแมกนัสนะครับผมก็เป็น match up การ์ตูนตอนที่ 3 นะครับผม
อันนี้เดินทางตามการ์ตูน
เดินทางตามการ์ตูน
ไม่พูดไม่ได้
ต้องเปลี่ยนตัวเริ่มด้วยไหมเนี่ยตามการ์ตูน
ไม่ต้อง
อันนี้ไม่พูดไม่ได้ต้องยินดีต้อนรับกับน้องใหม่น้องเก่า
ใช่กลับมาแล้วนะครับผมจากอเมริกานั่นเองนะครับผมไปแข่งดีลักมา
ไปเรียนกี่ปีบอกกล้องหน่อย
ไม่ไปตามหายูทเบิร์กมา
ตามหาอนาคต
ก็ยินดีต้อนรับกลับใส่เสื้อสลามมาแข่งด้วยมาเล่นเอาเรื่องจัด
โอเคครับผมจะเป็นไงก็ไปดูเลย Stand Up Vanguard
Stand up Vanguard
น้องก็เอาเรื่องอยากได้โอเวอร์เทาแต่ได้ของแดง
บอกเทคด้วยนะครับ
เฮ้ย
มากับคอนเซ็ปต์ที่บอกว่าโนไม่ทิ้งแดงนะแดงไม่ทิ้งโน
ใช่
แต่เทาทิ้งโนแล้ว
แต่เทาทิ้งโนไปแล้ว
เอาเลยอ่ะ
เฮ้ยมองอะไรเดี๋ยวมันใส่แล้ว
อันนี้อะไร
ตอนนี้ยิ่งเถื่อนๆอยู่
อันนี้อะไรจัดอ่ะ
จัดเลย
จัสตินบีเบอร์
จัดโล
สอนการมีจัดนี่เวลาการตกทำไง
เก็บดีเฮีย
ไลท์ skill คนนี้ครับบอกว่าเมื่อ ride Vanguard ลงมา soul charge หนึ่ง
ตกจากโต๊ะ
ตกจากโต๊ะเก็บน้อง
เก็บดีเฮีย
จุดหนึ่งทิ้งไลท์คนนี้น้ำหลังไม่มีอะไร8,000ตีบวก2,000 10,000
โอเวอร์ครับ
ดอของพลังแวนจบกันทันละ
พอเดินจั่ว
อะไรจ้ะ
เรียวรีวลีกูทิ้งออเดอร์ ride ไม่มีอะไรครับคนนี้ไม่มี skill
ต้องโดนอะไรครับ
ถูกต้องออเดอร์
เฮ้ย
soul charge สอง
รีบเหรอ
อันนี้เป็น match up ตอนที่ 3 นะผมเป็นช่วงที่มีเด็กกระโปรงมาท้าดาจีแข่งนะครับผม และดาจีบอกว่าแข่งกูหักอยู่ ไปเล่นกับยูยูซะ
10,000ตี Vanguard ครับ
spoil ไปเนี่ย
เดี๋ยวโอเวอร์
spoil ไปก่อนญี่ปุ่นมา 3 ปีแล้ว
เนี่ยตีมือ
รอดูภาคไทย
ไอเดียว
แต่เดียวอะไร
ก็ไม่ชื่อว่าไดเดียว
ได้เดียวโอเวอร์ได้เดียว
โอ้ได้เดียว
นี่ไงกามาคีเอล
ทำไมภาคนี้คนชอบ กักบอกของไดมันคือ
ไดเดียว
เออ
กามาคีเอลไดเดียว
ว่าเมื่อไม่อยู่ที่บอกว่าไม่โดนอะไรทับตัวเองเสิร์ฟทิกตาลงมา
โดดทิกสตาร์ลงสนามนั่นเองนะครับผม
หายหมด
เฮ้ย เล่นเร็วๆดี DSR
ตัดภาพตัดเอาดิ
ใน DSR แล้วเนี่ย
รออะไรอ่ะ4 ใบอ่ะดิ
เดทอาร์มี เดทอาร์มี วันที่8ไง
รออะไรครับ โอเดส
DSR อะไร DSR มาบล็อก2
ไม่
ตี12,000
เข้าเลย
บอด
พีจี
20,000
โอ้อิจฉา
โอ้ย
PG ฟูวากันน่ะ
ฮิวทิกเกอร์
โอ้โกงไป
มึงน่าอิจฉาด้วยเหรอ
เดี๋ยวกูเป็น โทมารีให้จังหวะนี้นะฝั่ง ชื่ออะไรนะบาโลแมกนัททิ้ง draw trigger เพื่อทำการ ride เป็นบาโลแมกนัทนะครับผม
ตอนนี้มือมันเคลื่อนเข้าใกล้ยูยุขึ้นทีละนิดแล้วล่ะ
Ride เป็นบาโรแมกเนส
คาสกิ ride เป็นเกรด3ของจริงจะมาแล้ว
พอดีฉันน่ะไม่ว่างมาเล่นกับไอ้พวกมือใหม่หรอกนะ
Soul Charge Soul Charge Soul Charge คาสกิ soul charge ไม่หยุดเลยกอง soul หนาขึ้นเรื่อยๆแล้ว
เกียวคนนี้ครับบอกว่าเมื่อถูก
อะไรเป็นบูธ
ride ทับ เอามือยัด soul หนึ่งจวนหนึ่งได้
โอ้
ยัด soul หนึ่งจั่วกันหนึ่งใบ
ครับผม
ออเดอร์ครับ
เวลาบอกเก่งไม่ต้องพูดเลยถ้าโทษถ้าโทษ
soul charge สอง
ทาโกสุเกะ check and check
ชาร์จเหลืองมาเชียร์
ขอขัดจังหวะเพื่ออธิบาย
ผิดการ์ดเปล่า
ตอนนี้ soul มี5
9
เฮ้ยปวดมา
9 ใบ
ไปก่อนเลยไปก่อนเลย
ลง skill ครับมาลงเริ่ม
เฮ้ยมีควายตัดหน้ากล้อง
soul charge หนึ่ง
แรงมาก
van ตีหนึ่งมาลงนักตี
เท่าไหร่ครับ
skill ครับบอกว่า counter blast หนึ่ง
โอเค
ทาโซมี5
เล่นตาม soul ครับถ้า soul มี5ใบจะได้จั่วการ์ดหนึ่งใบตอนนี้ soul มี10ถ้า soul มี10ตัวมันจะบวกหมื่นบวกคีถ้ามี15จะดูดออ rear all board ของอีกฝ่ายเข้า soul แล้วก็
ดูดอ๋อ
ทั้งสนามทั้งสนามทั้งสองฝ่าย
ทั้งสนาม รวมใช่เข้า soul แล้วก็โดด2ตัว
โอเค ตอนนี้ผมปล่อยก่อนครับผมเข้าเลย
2ตัวบวกหมื่น 2ทีนะ
ครับผม
จะเป็น3แล้วนะ
จะเป็น3แล้วเหรอ
first check ได้แล้ว critical trigger
เกมร้อนครับ
ที่เป็นพลังเลยครับ
มาร์คสลีฟ
second ตัวเช็คบอด
ลำหนึ่งเฮ้ย
เอาไว้เพื่อเธอหน้าไง
ขี้เอาแวน
เฮ้ย
เฮ้ย
ว้าย
ของที่ดีหมดเลย เฮ้ยเปิด CP จริงหรือเปล่า
18,000ตัวตีเลยกัน
18,000ตีเลีย คิดก่อน18,000ให้เหมือน
ผ่านแล้ว
ก็
Stand and Draw นะครับผมฝั่ง เนวาน่านั่นเอง
โอ้ ทิ้งมือหนึ่ง ไล
เนวาน่าจีว่า
เนวาน่า สกิลคนนี้สบัสหนึ่ง เอาเนวาน่าขึ้นมือ
เวอรีน่าไอสัตว์
อ๋อ
ไอ้เหี้ยยูยูจริงไหมเนี่ยยูยูเก๋ไอ้เหี้ย
อยู่เค
ยูยูเทหรือเปล่าเช็คราคา
ยืมมายืมเด็กมา
สกิลแวนทิ้งมือหนึ่ง โดด ทิ้งตายหลุม
จากนั้น
โอเดส
ทำการ
オーバードレス。
โอวาโตเรส
คนนี้บอกว่าเมื่อโอเดสลงมาคาร์บัสหนึ่งจะจบการ์ดสองใบเพิ่ม5,000
มันโกงตัวสอง
เฮ้ย
ใช้จบภาค
โอบาโตเรส
オーバードレスベルリーナ・バリエンテ。
このユニットは攻撃がヒットした場合、スタンドしてもう一度アタックできるぞ。
เวอร์น่าเวอร์เรียเต้
วาเลียเต้สามารถ
คนนี้บอกว่า
overdress ทับการ์ดที่มี text overdress ได้นะครับผม แต่ต้องมี Trick Star อยู่ด้วย
หรือทิกสตาร์ไม่ทับทิกสตาร์หรือตัวที่มีโอเดสอยู่ ใช่ปะ
แล้วต่างจากที่เขาพูดตรงไหนวะ
ไม่พี่ลืมบอกว่ามันทับทิกสตาร์เฉยๆได้ไง
ก็ใช่ไง ก็ใช่ไง
โอเครู้เรื่องแล้วก็จะบวก 5,000 ตามไส้เพื่อนก็
เป็นตอนนี้บวกหมื่น
ใช่
มีเทคอะไรอีกว่า
เออ แล้วมึงยืนเนี่ยไม่วางไอสัตว์
มีเทคอะไรอีกว่าคนนั้น
ถ้าตีฮิตจะทิ้งสามารถทิ้งมาหนึ่งใบเพื่อลุกตัวเองได้
โอ้ย
counter blast ด้วย
แรงมาก
แรงจัด
ถ้าตีฮิต
ตี skill คาร์บัสหนึ่งบวกหมื่น
ไม่กัด
แถวหน้า
แถวหน้าบวก10,000
ไม่ป้องกัน
ตี ไปกัน
over เลย
หนึ่ง damage
เฮ้ยในการ์ตูนจังหวะนี้ต้อง over นะ
ไม่กัด
33ฮิเทค
เอ้ยสามถามเหรอไม่กัด
กดเป้า
กดเปล่า
บัตรหนึ่ง ยิงการ์ดมือหนึ่งใบ
เชี่ยววารีน่าสี่ wave สัตว์ไม่เคยมีมาก่อน
เอาเรื่อง
สัตว์อีกรอบหนึ่ง
อ้าวเรื่อง
ไม่กัดโอ้โหบอลหมด
20,000 30,000
30,000 ยิงมีข้าง
ตีเสร็จตีเสร็จ
ตีข้างเหรอยิงข้าง
ตี van ดิมันต้องตี van
ตีแวนตีแวนตีแวน
เท่าไหร่นะ 30,000
30,000
เข้าเลย
เฮ้ย
วอน
เฮ้ยฮาแดมค่อยกาดสไตล์แบ็กเอาท์
เอาอะไรอ่ะ จัว หือสุนาไรดู
ตามการ์ตูนไหมเนี่ย
ตัวหนึ่ง
ตาม
ฮะ
การ์ตูนแพ้นะ
แล้วทำการ์ตูนอยู่แล้ว skill ครับคนนี้บอกว่าเมื่อลงมาครับถ้า van ติดมาลงแมกนัสจะ soul charge สอง
เว้ย
ตอนนี้ soul มี2 4 6 8 2 13ใบ ลงครับ skill ครับคนนี้เมื่อลง rear guard บอกว่า counter blast หนึ่ง soul charge สอง
มันเป็นเรื่องธรรมดานะครับ
อ้าว my god
อันนี้บวกตลอดป่ะถ้าไม่ผิด
บวกตลอดครับผมเป็นเทคคอน 1 2 3
ใน turn เราเนี่ยไม่เขียนใน turn เรา
บ้า
ลง
อย่าบ้าอย่าบ้า
อย่าบ้า ทำดี
skill ครับเมื่อลง soul charge หนึ่ง
กามากิเอล over trigger นั่นเอง
ไม่น่าเลย
ไม่ส่งแล้วไม่ลงแล้ว
ไม่ลง
ไม่ส่ง
ๆตัดออก
จะบอกว่า
เกาตูดก่อนต้องเกาไข่
ที่สาม
เท่าไหร่ละ
23,000 อุ้ยโซน่าอะไรมา
ตอนนี้โซมีกี่ใบครับ
โซมี16ครับ
รู้ได้ไงนับแล้วเหรอ
ข้างนี้เท่าไหร่
2 14 16
ข้างนี้เท่าไหร่ข้างนี้เท่าไหร่ครับ
อันนี้ 28ครับบู
ครับผม
บูอยู่แล้วไรสัตว์
ไม่บู
แรงจัดครับเนี่ย เฮ้ย ด้านนี้เนี่ย
ไม่เบียวเลยวะ
การเต็ม
พลังไม่ออก
มึงจะสู้หอคอยบาเบลหอยเน็ตได้ยังไงวะ
เหลียกาดูเดียทัก
ฮะ
ตีแวนการ์ด28
28
เข้าไปแบนสองทีแล้วเว้ย อ่ะไม่มีพีจีมีพีจีเอ้ย
เฮ้ย
บางงานโดเดียทักสกิลกระบาดหนึ่ง
เฮ้ย
โซ5ตัวหนึ่ง โซ10บวกมือบวกชิแล้วก็ โซ15ครับดูดเลียทั้งสองฝ่ายเขาโซแล้วผมโดด2ใบ
แพ้นะ
ตัวที่โดดมาบวกหมื่น
แพ้นะ
หมื่น หมื่น
ทำดี
มิด
ๆได้เดียว
ไหนไปแล้ว
ไปแล้ว
มิดเลยเหรอ
มีแล้ว
ทวินได้เฟิร์สเช็คเซคันด์เช็คคิริคอลทิกเกอร์ส่งผลให้เรียกลับ
เฮ้ย ออกทุกดอก
อันนี้บอกว่าถ้าโซมี10ใบครับตัวมันจะบวกหมื่นเป็น
ของเพื่อนรัก
อะไรนะเป็นคอนอันนี้18ไอ้8,000ก่อนบอกมันเป็น 18บวก
กี่คิ กี่คิ
มันถามว่ากี่คี
นี้ 28 38 10 2 คี48
Perfect Guard มือหนึ่งใบไม่ต้องทิ้ง
รอดแฉ
heal trigger บอกแหวน เอาเลยชัวร์เฮ้ยทำดีๆโนโตด้า
เฮ้ย
เฮ้ยทำดีๆ มือกี่ใบ
6ใบ
เมื่อกี้ได้แล้วมานะคีกับบอร์ด
ชี้กับบอย
เฮ้ย
ทำดีๆ
เฮ้ย คอ
เฮ้ย
เฮ้ย
battle
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
ในการ์ตูนไม่ใช่อย่างนี้
ฮะ
ในการ์ตูนไม่ใช่อย่างนี้
ข้างเท่าไหร่
UUJ 18,000 16,000
เอาเรื่อง
แค่ตอนนี้
เฮ้ย
ตีบัตรหนึ่ง33,000
ข้างเท่าไหร่นะ
18,000 16,000
มึงหันไปยิ้มให้กล้องเหมือนยุยๆไอ้เดสจะสงสัยว่ามึงยิ้มทำไมวะ
ป้องกันได้ไม่หมดหรอก ฮะ หมอนี่ กำลังยิ้มอยู่งั้นเหรอ
กลับให้ละ
33,000เหรอ
ไหวไหมเนี่ยไอ้เหี้ย
ไม่ไหวว่ะ28เท่าไหร่นะ
33
33
แรงจังวะ43ได้เดียว
หนึ่งได้
เดี๋ยว
ได้เดียวได้ trigger
เดี๋ยวเท่าไหร่นะ
33
เดี๋ยว
ได้ trigger ใบที่หนึ่ง ไม่มี trigger ใบที่สอง บอร์ด ตี
เท่าไหร่
18,000
ค่าเท่าไหร่
16,000
15,000
16,000
5,000
ผ่าน
ตันนันโล
เอา
เฮ้ย จ่วยหิว
ไม่เห็นเหมือนกัน
เธอซื้ออะไรโล
ไม่เห็นเหมือนการ์ตูนเลย
นั่นน่ะดี
ไม่เหมือนตั้งแต่โอเวอร์ขึ้นมือหนึ่งอะ
สองสิบบวกหมื่น
เหมือนในการ์ตูนโอเวอร์มันโอเวอร์มากาด
28 28,000
เท่าไหร่ละ
28,000
โนกะ
ก็จบแล้วครับผม battle Vanguard นะครับผมเป็นฝั่งบาโลแมกนัสที่ชนะไปนะครับผมไม่เหมือนการ์ตูนเลย ไอ้เหี้ยตอนไอ้เหี้ยกูกับไอ้เบนทำมาดีเหมือนการ์ตูนเป๊ะไอ้เหี้ย เฮ้ยเล่นดีๆก็
เอาดีๆ
ดีสุดแล้ว
ทั้งสอง deck นะครับเป็นของใหม่จากชุด CP01 นะครับผมก็บาโลแมกนัสจะเป็นสายใหม่เลยนะครับผมมีไล่ๆอยู่ในนั้นด้วย ก็คือจะแถมอยู่ในบล็อกนั่นเองนะครับผม
ใช่
แล้วก็ส่วนนวาน่านะครับผมก็มีของใหม่อย่างวาเลียนเต้นะครับผม
นี่ของใหม่
กับอารุสนะครับผม
เดี๋ยวช่วยทีช่วยที
ช่วยพี่เหรอ
ใหญ่
มีครับ
แล้วก็ PG ไม่ทิ้งมือนะครับผมก็มีทุกสีนะครับผมก็ สามารถมาหาซื้อจับจองกันได้นะครับที่ร้าน Yellow Bee Card Game นะครับผมถ้ายังเหลืออยู่นะโอเค
หรือไม่ก็ตามกลุ่ม
ใช่ตามกลุ่มก็ได้แล้วก็วันนี้ครับผมขอบคุณร้าน Yellow Bee Card Game ที่มาให้เราถ่ายทำครับผมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ขอบคุณน้องเน็ตแล้วน้องไดโนที่มาเล่นด้วยกันนะครับผม
แล้วก็เร็วๆนี้นะครับโอสุจะมีโปรเจกต์ก็คือมีการจัด
การจัดแข่ง
ใช่แล้ว
แข่งใน Discord
ถ้าใครสนใจก็สามารถมาจัดแข่ง
เป็นการแข่งที่ไม่เหมือนใครแน่นอนก็ต้องรอติดตาม
ใช่ ถ้าใครสนใจก็สามารถมา ร่วมชมหรือร่วมติดตามได้ที่เพจโอสุนะครับผมหรือ Discord โอสุจะแปะไว้ใต้ description นะครับผมสำหรับวันนี้ก็
และ ถ้ามาใน Discord ก็จะเจอพวกเราอยู่ใน Discord นะครับผม
ใช่อยู่ทั้งวัน
ตลอดเวลา
อยู่ทั้งวันครับมาทักทายหรือว่ามาเล่นกันได้ใน Discord
ใช่แล้วครับผมก็สวัสดีไม่มีอะไรแล้วทุกคนสวัสดีครับบ๊ายบายชาว
มา เดี๋ยวฝากลิงก์ Discord